สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวไอเทมใหม่ของทรายจาก Bobbi Brown ให้ชมกันค่ะ จริงๆก็ไม่ใหม่มากนะ ได้มาพักหนึ่งละ ขอลองใช้ก่อนแล้วค่อยรีวิวไง นั่นก็คือ Long Wear Cream Shadow Stick นะคะ อัดสวยมาก ชอบมาก สีนะคะมีทั้งหมด 9 สี แต่วันนี้ทรายจะหยิบมาให้ชม 7 สีด้วยกันค่ะ มาดูแท่งจริงกัน หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นครีม Shadow ก็คือเป็นอาย Shadow นะคะ ทาตาในลักษณะของรูปแบบครีมมาเป็นแท่งแบบนี้ ใช้ง่ายพกพาง่ายนะคะ ที่สำคัญติดทนมาก กันน้ำกันเหงื่อกันทุกอย่างเดี๋ยวจะ test ให้ชมกันว่ามันกันได้ขนาดไหนนะคะ สีทั้งหมดที่ทรายนำมาให้ดูนะคะ 7 สี นี่ ป้ายให้ชมกันเลยดีกว่า จะได้เห็นสีไปพร้อมๆกันเนาะ มาดูโทนสีอ่อนก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ นอกจากใช้ทาเป็นอาย Shadow แล้วยังสามารถใช้เป็น eye base ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาทนมากกันน้ำ ดังนั้นถ้าเราทาตัวนี้ก่อนแล้วทาอาย Shadow แบบฝุ่นตามนะคะ มันจะทำให้ติดทนมากขึ้น แล้วก็ไม่เยิ้มระหว่างวันค่ะ สามสีนี้นะคะ จะเป็นสีอ่อนๆที่ใช้ทาเป็น base ใช้ทาแบบปรับสีเปลือกตาให้มันสีเสมอกันก่อน เพื่อที่ให้ลงอาย Shadow แบบฝุ่นแล้วเห็นสีชัดมากขึ้นนะคะ สามสีนี้มี Sand Dune ใช่ไม่แน่ใจนะ DUNE ใช่ปะ <laughs> ไม่กล้าออกเสียงอะปาดให้ดู อันนี้คือสีโปรดนะคะ ที่ใช้บ่อยสุด ด้านไหนดี พอเจ็บแถบไหมปึ้ง เนื้อนะคะ เกลี่ยง่าย ทาง่ายมาก จะเป็นสีออก สีเบจอมน้ำตาลนะคะ ทาแล้วทำให้สีเปลือกตาเนี่ยลงสีอื่นได้สวย ต่อมาสี Vanilla นะคะ ก็จะเป็นสีเนื้อเลยล่ะ เข้ากับสีผิว สีนี้นะคะ สี Vanilla สีนี้ก็ใช้ง่าย ใช้เป็นเบสเลยแหละ แล้วก็สีนี้ก็สวย Golden Pink นะคะ ช่วยปรับเปลือกตาให้ดูสว่างขึ้น เป็นเนื้อวิงวิงด้วย วิงวิง โฟกัสที่ โอเค อีกสีต่อมานะคะ จะเป็นสีเข้มที่ใช้ทำ Smoky Eye เริ่มจากสีเบสิกก่อนละกันนะคะ สีน้ำตาล ชื่อสี Bark ขอบอกว่าโทนสีเข้ม เข้มจริงอะไรจริง ปาดปืดเดียวติดขนาดนี้แล้ว ต่อมาสีโทนเทานะคะ ชื่อสี Shadow เข้มมาก สีต่อไปสีม่วงนะคะ สี Violet Plum และสีสุดท้ายนะคะ เป็นสีที่ใช้ชอบมาก สวยมาก สีโทนเขียวนะคะ ชื่อสี Forest เป็นเขียวที่สวย สวยจริงๆ เรียบร้อยนะคะ 7 สี 7 เฉด ซูมซูมซูม ชัดไหม สีที่ทรายใช้บ่อยสุดนะคะ จะเป็นสีแรก Sand Dune แล้วก็สี Bark แล้วก็ Golden Pink นะคะ ส่วนสีอื่นก็หยิบใช้เรื่อยๆ แต่จะชอบมีพกติดกระเป๋าคือสีแรกสีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ประสิทธิภาพในการกันน้ำของเขากันนะคะ หลังจากไปโดนน้ำสาดแล้วก็ถูถูถูมานะคะ มันหลุดออกแค่นี้จริงๆ คือถ้าทรายไม่เอามือไปถูออกอะไม่หลุดอะไรเลยอะแต่ว่าหลายคนกลัวเฮ้ยมันติดทนขนาดนี้นะคะ เช็ดไม่ยากนะ อันนี้สำลีนะคะ ใช้เหยาะรีมูเวอร์ชุ่มๆ เช็ดปาดเบาๆปึ้ง หลุดเกือบหมดละ โอ้ เกลี้ยงแล้วค่ะ เช็ดออกได้ด้วย remover เลยนะคะ แต่ถ้าไม่เช็ด remover ไม่ออกนะ <laughs> ทนจริงๆ มา แล้วเดี๋ยวมาดูกันไซจะมีคลิป how to สั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการแต่งตาด้วย Bobbi Brown Cream Shadow Stick Long Wear Cream Shadow Stick ให้ชมกันนะคะ ใส่เลือกเป็นสีโปรดนะคะ สีเขียว อันนี้ Forest นะคะ จะมา Smoky Eye Soft Soft ลุคกลางวันให้ชมกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ mini How to แต่ง Smoky Eye ง่ายๆด้วย Bobbi Brown นะคะ Long Wear Cream Shadow Stick ค่ะ บอกเลยว่าง่ายจริงๆนะคะ สำหรับราคาอยู่ที่แท่งละ 1,100 บาทนะคะ หาซื้อได้แล้วที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown นะคะ ถามว่าคุ้มไหมอาจจะดูราคาสูงหน่อยแต่ใช้บอกเลยว่าคุ้มมากแท่งที่หยิบใช้บ่อยนะคะ มันยังแทบไม่พร่องเลยอะแล้วเวลาเราใช้เราก็ใช้นิดเดียวนะคะ จุดเด่นที่สุดก็คือติดทนนะคะใช้เนี่ยไม่มีอาการเยิ้มเลย แต่ถ้าใครเปลือกตามันมากๆใส่ว่ามันก็ต้องมีเลอะนิดนึงอะแต่คือน้อยจริงๆ เพราะตัวนี้เขาเน้นในเรื่องคุณสมบัติของการติดทนนะคะ ก่อนจบคลิปไปขอแถมอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วงนี้หยิบใช้บ่อยนะคะ ก็คือ brush ของ Bobbi Brown นะคะ สีเบอร์ 15 นะคะ Desert Rose ให้ดูเบอร์สีกันเป็นสีที่ปัดอยู่บนหน้าตอนนี้นะคะ จะดูเป็นแบบชมพูเป็นธรรมชาติแต่ก็ไม่ได้ชมพูจ๋านะคะ สีในตลับมันจะออกดูเป็นแบบชมพูตุ่นๆนิดนึงอะแต่ปัดออกมาแล้วสวยนะ ให้ดูบนแก้ม แอบ ปัดให้ดูอีกทีแป้งหล่น เป็นแบบเนื้อแมตต์นะคะ ปัดง่ายไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นปื้นหรือว่าเป็นคราบนะคะ ปัดง่ายจริงๆ สีสวยด้วย ราคาเท่ากับตัว Cream Shadow Stick ตะกี้นะคะ 1,100 บาทเช่นกัน ถ้าใครสนใจก็แวะเข้าไปดูที่เคาน์เตอร์ Bobbi Brown กันได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย